ทำไมเราถึงเลือกที่จะ ทำการส่งออกสินค้าไปต่างประเทศ ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมว่าครัวไทยคือครัวโลก ตอนแรกเลยที่สร้างขึ้นมาเนี่ย เราก็มองภาพแค่ว่าเอออย่างน้อยๆเนี่ยมันเป็น homemade แล้วก็มันสามารถขายในประเทศเราได้ แต่พอจุดจุดหนึ่งที่เราทำขึ้นมาแล้วเนี่ยเรามองว่าเอ๊ะคุณภาพเราก็สามารถที่จะส่งออกได้ แล้วทำไมเราจะอยู่ตัวเองอยู่แค่นี้นะคะ ก็เลยเป็นไอเดียว่าเราจะต้องส่งออกนั่นเอง ตลาดนะคะมันกว้างมากๆเลย มันไม่ใช่แค่ในไทย ต้องบอกว่าที่ไทยเนี่ยการแข่งขันค่อนข้างสูงสูงมากๆเลยทีเดียว โดยเฉพาะ แบรนด์เล็กๆเนี่ยแบรนด์ยักษ์ใหญ่เนี่ยก็หันลงมาทำคล้ายๆ อย่างที่แป้งทำเลย เราก็ต้องสู้กัดฟันอยู่พอสมควร คือเราก็ต้องทำให้สินค้าของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักในประเทศไทยด้วย แล้วก็เข้าใน Modern Trade ในไทยให้ได้ เพื่อที่จะอย่างน้อยๆเนี่ยเป็นเครดิตละ เป็นเหมือนพาสปอร์ตค่ะทุกคนเพื่อที่จะส่งออกนั่นเอง